รีวิวการใช้งาน Video Door Phone นะคะ ในกรณีที่เชื่อมต่อผ่านสายแลนนะคะ ได้มีคลิปที่ทำสอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ ตัวเครื่อง Doorbell นะคะ จะต้องเชื่อมต่อสายแลนค่ะ ส่วนตัวมอนิเตอร์นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะ โดยกดไปที่ Setting ค้างนะคะ จะขึ้นมาให้ใส่ password นะคะ ค่าเริ่มต้นจะเป็น แปดหก ตัวค่ะ เมื่อใส่รหัสเสร็จกดที่พื้นที่ว่างนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ จะขึ้นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ ให้กดจาก Off ให้เป็น On ค่ะ กรณีที่เคยเชื่อมต่อไว้แล้วนะคะ จะขึ้น Connect ค่ะ หากยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ ให้เลือกชื่อ Wi-Fi ค่ะ และกดใส่รหัสผ่านนะคะ และรอสักครู่ค่ะ เมื่อรอสักครู่แล้วนะคะ ยังไม่ขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi อย่างนี้นะคะ อาจจะเกิดการจำผิดวงแลนนะคะ ให้เลือกไปที่ Wireless ไอ พี ค่ะ และเปลี่ยนวงแลนให้เป็นวงแลนเดียวกันนะคะ อย่างเช่นโดยตอนแรกนะคะ มันอาจจะยังเป็นแบบ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ นะคะ ซึ่งมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ค่ะ และกดโอเคค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ รอสักครู่ค่ะ จะขึ้นสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะ และจะยังขึ้นสัญลักษณ์ที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับ Doorbell นะคะ ให้เลือกไปที่ วี ที โอ Set ค่ะ และเปิดเป็น On ค่ะ จะขึ้น Set Success นะคะ อันนี้ถือว่าใช้งานได้แล้วค่ะ แต่หากยังขึ้นสัญลักษณ์ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อ Doorbell นะคะ ให้รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองนะคะ
Calling now. Please wait a moment.
เมื่อมีคนกดกริ่งนะคะ จะมีเสียงเข้ามาที่หน้ามอนิเตอร์ค่ะ สามารถกดรับสายหรือวางสายได้ค่ะ และสามารถคุยตอบโต้กันได้นะคะ โดยไมค์ของมอนิเตอร์จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ
The line is busy now.
แต่หากเรากดวางสายนะคะ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ จะขึ้นสายไม่ได้รับบริเวณนี้ค่ะ